ในที่สุดวัคซีนที่หลายคนรอคอยคือไฟเซอร์ก็มาถึงประเทศไทย จากการบริจาคของสหรัฐอเมริกาจำนวน 1,500,000 โดส ซึ่งทั้งหมดถูกจัดสรรไปยังกลุ่มเป้าหมายดังนี้ 1. บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับภารกิจดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ทั่วประเทศ ซึ่งใช้เป็นเข็ม 3 สำหรับกระตุ้นภูมิคุ้มกันจำนวนทั้งสิ้น 700,000 โดส 2. ผู้ที่มีภาวะเสี่ยงสูงต่อการเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 ที่มีสัญชาติไทยจำนวน 645,000 โดส ได้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรค อายุ 12 ปีขึ้นไป และหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ 12 สัปดาห์ขึ้นไป ในพื้นที่สีแดงเข้ม 3. ชาวต่างชาติที่อาศัยในประเทศไทย โดยจะเน้นผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคเรื้อรัง หญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ 12 สัปดาห์ขึ้นไป และผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศที่จำเป็นต้องรับวัคซีนไฟเซอร์ เช่นนักการทูต นักศึกษาจำนวน 150,000 โดส 4. ทำการศึกษาวิจัย โดยได้รับการอนุมัติโดยคณะกรรมการวิจัยจริยธรรมจำนวน 5,000 โดส สำหรับขั้นตอนในการจัดการวัคซีนไฟเซอร์นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม ที่มีการนำวัคซีนที่ได้มาเก็บเข้าคลังด้วยอุณหภูมิติดลบ 70-90 องศาเซลเซียส ที่บริษัทซิลิกฟาร์มาพร้อมมีการส่งตัวอย่างตรวจสอบคุณภาพที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ก่อนที่ผลการตรวจสอบจะออกมาวันที่ 2 สิงหาคม จากนั้น 3-4 สิงหาคม บริษัทจะทำการแพ็ควัคซีนเพื่อจัดส่ง และภายในวันที่ 5-6 สิงหาคม วัคซีนล็อตแรกทั้งเข็มกระตุ้นของบุคลากรทางการแพทย์ และเข็มแรกสำหรับกลุ่มเสี่ยงจะถึงหน่วยบริการ ส่วนในวันที่ 7-8 สิงหาคม จะเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลที่เตรียมพร้อมการฉีด วันที่ 9 สิงหาคม หน่วยบริการต่างๆ จะเริ่มฉีดวัคซีนไฟเซอร์ก่อนที่กลางเดือนสิงหาคม จะมีการจัดส่งวัคซีนเข็ม 2 สำหรับฉีดปลายเดือนสิงหาคมต่อไปค่ะสำหรับกรณีของการผสมวัคซีนไฟเซอร์ที่มีความเข้มข้นสูง นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคขยายความว่า 1 ขวดผสมได้ 2.25 มิลลิลิตร เฉลี่ยขวดละ 6 โดส โดยจะฉีดเข้ากล้ามเนื้อโดสละ 0.3 มิลลิลิตร แตกต่างจากวัคซีนตัวอื่นๆที่ต้องฉีด 0.5 มิลลิลิตร ซึ่งต้องเว้นระยะห่าง 3 สัปดาห์ และเมื่อนำวัคซีนไปเก็บไว้ที่อุณหภูมิตู้เย็น 2-8 องศาเซลเซียส จะต้องรีบใช้เนื่องจากจะสามารถเก็บได้เพียงแค่ 1 เดือนหรือ 30 วันเท่านั้นค่ะด้วยขั้นตอนการเตรียมที่ยุ่งยากกว่าวัคซีนชนิดอื่นๆ อาจารย์เภสัชจุฬาจึงมีข้อควรระวังในการเตรียมการก่อนฉีดวัคซีนชนิดนี้ จากการบรรยายพิเศษจุฬาฟาร์มาทอล์กเรื่องประเด็นสำคัญในการเก็บและการเตรียมวัคซีนป้องกันโควิด -19 ชนิด mRNA ของ Pfizer BioNTech ซึ่งคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้นเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรดร.ประดินติวสุวรรณและผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดร.ณัฐดาอารีเปี่ยมคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเผยค่ะว่าวัคซีนโควิดชนิด mRNA ของ ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค มีข้อควรระวังทั้งในด้านการขนส่งการเก็บรักษาตลอดจนรายละเอียดในการเตรียมวัคซีนเพื่อให้วัคซีนนั้นคงประสิทธิภาพจนได้รับการฉีดเข้าสู่ผู้รับวัคซีนผู้รับผิดชอบในกระบวนการจัดการเกี่ยวกับวัคซีนต้องเตรียมการอย่างระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องอุณหภูมิและการควบคุมห่วงโซ่ความเย็นเนื่องจากวัคซีนชนิด mRNA ต้องควบคุมอุณหภูมิระหว่างการขนส่งที่ต่ำถึง-70 องศาเซลเซียสและมีความคงตัวที่อุณหภูมิต่างๆที่แตกต่างกันไปเช่นเมื่ออยู่ที่-70 องศาเซลเซียสสามารถเก็บไว้ได้จนถึงวันหมดอายุหรือประมาณ 6 เดือนหลังจากผลิตถ้าหากสถานพยาบาลที่รับวัคซีนมาไม่มีแหล่งที่สามารถเก็บวัคซีนไว้ได้ในอุณหภูมิ-70 องศาเซลเซียสวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรมาจะสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียสได้เพียงแค่ 30 วัน 31 วัน หรือ 1 เดือนนับจากวันที่เริ่มเก็บและเมื่อวัคซีนถูกนำออกมาจากตู้เย็นและถูกเตรียมโดยการละลายและผสมเพื่อพร้อมจะฉีดแก่ผู้รับวัคซีนแล้ว ความคงตัวหลังผสมยาเสร็จจะเหลือเพียง 6 ชั่วโมงที่อุณหภูมิไม่เกิน 30 องศาเซลเซียสดังนั้นในการบริหารจัดการต้องมีการวางแผนการดำเนินการที่รัดกุมเพื่อฉีดวัคซีนได้ทันเวลาลดโอกาสสูญเสียยาที่เตรียมแล้วอาจจะหมดอายุก่อนฉีดรวมถึงหลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดและแสง UV โดยตรงในระหว่างการเก็บรักษาแต่สามารถเตรียมผสมวัคซีนที่ละลายจากการแช่แข็งแล้วในห้องที่มีแสงสว่างได้ค่ะสำหรับการเตรียมผสมเทคนิครวมถึงอุปกรณ์ที่แตกต่างจากวัคซีนโควิดชนิดอื่นที่เคยใช้ผู้เตรียมและผู้บริหารยาต้องทราบและเพิ่มความระมัดระวังในการเตรียมวัคซีนเช่นห้ามเขย่าวัคซีนเด็ดขาดมีคำแนะนำให้ใช้เข็มดูดวัคซีนเป็นอันเดียวกันกับเข็มฉีดให้ผู้รับวัคซีนเพื่อลดการสูญเสียยาจากการเปลี่ยนเข็มผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการตั้งแต่การรับยาการเก็บรักษาเตรียมผสมและฉีดยาจึงควรเตรียมการอย่างรัดกุมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการควบคุมอุณหภูมิในแต่ละขั้นตอนเพื่อให้วัคซีนคงประสิทธิภาพสูงสุด ขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์มานพพิทักษ์ภากรหัวหน้าศูนย์วิจัยเป็นเลิศด้านการแพทย์แม่นยำคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวค่ะโดยเสนอสูตรสลับวัคซีนระบุว่าประสิทธิผลของวัคซีนสูตรสลับระหว่างแอสตราเซเนกากับ mRNA วัคซีนจากประเทศเดนมาร์กรวมกันกว่า 136,000 คนออกมาดีมาก ให้ผลใกล้เคียงกันเลยกับการฉีด mRNA วัคซีน 2 เข็ม นี่เป็นหลักฐานทางคลินิกชิ้นแรกที่แสดงให้เห็นว่าการฉีด AstraZeneca เข็ม 1 และใช้ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเป็นเข็ม 2 มีประสิทธิผลที่ดีทัดเทียมกันกับ mRNA วัคซีนสมควรนำมาใช้แทนการฉีด AstraZeneca วัคซีนเหมือนกันทั้ง 2 เข็ม ในกรณีต้องการกระตุ้นระดับแอนติบอดีให้สูง เพื่อป้องกันการป่วยจากโควิด และนี่ก็เป็นข้อมูลยืนยันนะคะ ว่าระดับแอนติบอดีสัมพันธ์กับประสิทธิผลของวัคซีนจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นบ้านเราก็ควรจะนำมาใช้ได้เช่นเดียวกันในช่วงปลายปีเราจะมีไฟเซอร์วัคซีนทยอยมารวม 20 ล้านโดส ถ้าเกิดว่าปรับมาใช้สูตรเข็มแรก AstraZeneca ส่วนเข็ม 2 เป็นไฟเซอร์ เราก็จะฉีดให้ประชาชนได้ถึง 20 ล้านคน แทนที่จะเลือกไฟเซอร์ทั้ง 2 เข็มสำหรับประชาชนแค่ 10 ล้านคนค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ